บุรีรมย์สัปดาห์นี้ไม่ต้อง blind audition ไม่ต้อง battle round กับคนอื่น แต่มา Battle Dance กันเองเนี่ยแหละ
น้องเขาด้วยคุณน้อง perfect อ่ะคุณน้องคุณพี่นะ
พบกับคู่หูดูโอเสียงจริงตัวจริง ฟรุ้งฟริ้งกันที่สุด Balla and Juno
ความเพราะใช่ไหม
เพี้ยน
แล้วไปน้ำตาจะไหลขอแชร์นะครัชกันต่อกับต้นเรืองฤทธิ์แห่ง Duck Unit นักสร้างสรรค์เวทีเพื่อเติมเต็มศิลปิน
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ถนัดเราไม่ชอบ ตัวเพลงตัวศิลปิน แล้วเราทำให้เขาเราก็คงทำออกมาไม่ดี
ชอบฉันชอบฉันเธอจีบได้ชอบฉันเดี๋ยวจัดให้
ในวันเสาร์ที่ 13 มิถุนายน บ่าย2โมง5นาทีทาง Bright TV ช่อง 20
คืนนี้เราเจอกันโสดไหมมันไม่เกี่ยวจีบได้เลย